ช่วงนี้สภาพอากาศที่เมืองอินชอนของเกาหลีใต้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสี หรือที่คนท้องถิ่นเขาเรียกว่าคาอื่นกันแล้วนะคะ ซึ่งถือเป็นช่วงที่อากาศดีมากๆ แล้วก็เป็นฤดูที่สวยงามที่สุดของประเทศ เพราะอุณหภูมิกลางวันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา ส่วนกลางคืนจะลดลง สิบถึงสิบห้า องศาเลยทีเดียวค่ะ เหมาะกับการตีตั๋วเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุด แต่ท้องฟ้าอาจจะมืดเร็วไปหน่อยนะคะ ดังนั้นการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ในช่วงนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมาก เพราะมีอากาศที่เย็นสบาย และกลางวันก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ ช่วยผ่อนคลายความเหน็บหนาว ทำให้แฟนๆกีฬาที่เข้ามาชมและเชียร์ได้อย่างสนุก แต่ในส่วนของนักกีฬาถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญ เพราะจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาว ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทัพนักกีฬาไทยที่หลายชนิดกีฬานั้นเริ่มมีอาการป่วยเป็นไข้หวัดแล้วค่ะ อาทิทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ป่วยกว่าค่อนทีม ดังนั้นจึงต้องเร่งรักษาให้หาย เพราะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน การแข่งขันก็จะเริ่มเปิดฉากชิงชัยขึ้นแล้ว และการกินยาก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะซื้อกินเองไม่ได้ เพราะหากตรวจโดบเจอสารต้องห้ามจะส่งผลเสียตามมาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นวิธีป้องกันไว้ก่อนควรเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเดินทางมายังเกาหลี แนะนำให้ใช้ชุดลองจอนหรือเสื้อกันหนาวที่ไม่หนามาก กางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้น และอาจจะมีผ้าพันคอกันลมด้วยก็ดีค่ะ เพราะเกาหลีลมจะค่อนข้างแรง อากาศที่นี่ถือว่าหนาวมากนะคะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยบ้านเรา ดังนั้นใครที่จะมาเกาหลีใต้ในช่วงนี้ก็ควรเตรียมอุปกรณ์กันหนาวมากันเยอะๆค่ะ เพราะหากเจ็บป่วยมานั้นจะได้ไม่คุ้มเสียเลยทีเดียวค่ะ สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โซพิทุยเวียง รายงาน